แล้วหลายท่านอาจไม่ทราบนะ
ค่ะ
ว่าในระบบการศึกษาไทยเนี่ยเรามีครูอาสาสอนภาษาจีน เป็นครูอาสาสมัครสอนภาษาจีน
ค่ะ
นะเมื่อวานนี้รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงอวคุณศุภชัย
โอ้
กล่าวเปิดงานปัจฉิมนิเทศครูอาสาสมัครชาวจีน
อืม
นะผ่านทางออนไลน์นะ
ค่ะ
บรรดาครูอาสาสมัครชาวจีนปี 67 เนี่ยมาปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาของไทยก็800
อา
คนนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่น้อยนะครับ นะแล้วมีการมอบรางวัลกันด้วย
อื
นะ
ม
มีครูที่ม.รังสิตครูที่ม.วลัยลักษณ์แล้วก็โรงเรียนนานาชาติมหาวิทยาลัยทักษิณ
ค่ะ อืม
นะ เนี่ยแล้วก็มี ทางรัฐมนตรีกระทรวงศึกษา
โอ้ค่ะ
นะแล้วก็มีพระสงฆ์เมื่อสักครู่ฮะ
อืม
นะ หลวงพ่อก็
สอนภาษาจีน
สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีสมเด็จธงชัย
ค่ะ
กรรมการมหาเถรสมาคมฮะ นะเพราะว่าถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องในเรื่องการศึกษา
อืมค่ะโอ้
นะ คือนักท่องเที่ยวจีนเราเยอะด้วยไง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วจีนก็มีบทบาทหลายด้านเรื่องวิทยาศาสตร์ในกระทรวงอวก็ได้รับความร่วมมือจากจีนด้วยนะคะ
ครับ